And action.
โอ๊ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณครับเราสองคนเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่มั้งคะ ฉันว่าฉันทำมึงมาเยอะพอ
โอ้คุณครับคุณครับคุณครับ คุณนั่นเองจำผมได้ไหมผมเต้ไง
นายจำฉันได้ด้วยเหรอ
แหมจำได้ไม่เคยลืมเลยสบายดีไหมจิ๋ม
ฉันไปละ
โอ้ ผมหยอกคุณเล่นน่ะหวาน เชอรี่ชมพู่มะยม
โอ๊ยหลีกไป
แม่งชื่ออะไรวะ ติดอยู่ที่ปากเนี่ยอ้ำอึมอุ๋ม เอมเอมคุณชื่อเอมหรือเปล่าเอมเอม
จำฉันได้แล้วเหรอ ดีมันฉันไปละ
โอ้โห คุณเรียนอยู่สอนเหรอ เรียนเอกอะไรอ่ะเอกอังกฤษ หรือละคร แมวที่บ้านคุณตายยัง
บ้านฉันไม่ได้เลี้ยงแมว
โอ้ my god คุณพูดได้นี่หว่า <laughs> พูดได้พูดได้ แหมผมแค่จำชื่อคุณไม่ได้เองคุณจะโกรธอะไรผมนักหนาเนี่ย
ป้า
แหมเสียงสูงแบบเนี้ย แสดงว่าโกรธผมอยู่กับผู้หญิงมาเยอะผมรู้ดี
เจ้าชู้ละสิ
<coughs> แน่นอนผมน่ะเจ้าชู้มากเลยนะ ผู้หญิงรอบตัวผมน่ะมีแต่อาม่าอาม้าอาอึมอาอีผู้หญิงทางบ้านน่ะมีแต่ผมคนเดียวที่เป็นผู้ชาย ตกลงคุณจะไม่บอกผมจริงๆหรอว่าคุณโกรธผมเรื่องอะไรอ่ะ แหม ก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันมีอะไรก็ต้องบอกกันสิ
ใครเป็นเพื่อนกับนาย ฉันไม่เป็นเพื่อนกับคนที่เพิ่งเคยเจอกันแค่วันเดียวหรอก
ผมคุ้นประโยคนี้มากเลยคุณไปเอาจากหนังเรื่องไหนเหรอ
ฉันพูดเอง ฉันพูดกับนายเมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่นายก็ยังบอกว่าอยากเป็นเพื่อนกับฉันทันที่ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับนาย
โหฟังดูเห็นแก่ตัวเนาะ
ก็ใช่นะสินอกจากจะเห็นแก่ตัวแล้วนะนายยังขี้ลืมอีกด้วยเอ็นติดมาได้ไงเนี่ย
โอ๊ย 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 โอ๊ยอย่า อย่า
ก็ไว้คาดหูอย่างเดียวเหรอ
โอ๊ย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 
กินปลาทะเลซะบ้างนะ จะได้ฉลาด
โอ๊ยโอ๊ยหลุดหลุด แบบ ผมรู้เลยนะว่าคุณอะโกรธผมมากงั้นวันนี้ผมกลับก่อนแล้วกันนะ ใจเย็นนะใจเย็น อย่า เจ็บชิบหาย ไปฆ่าพ่อแม่งมาเหรอวะ
ฉันได้ยินนะ ผู้ชายนี่ขี้ลืมจริงๆเลย
ค่ะ